เอาแล้วเพื่อนกลับสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel นะฮะหลายคนสงสัยหลายคนเอ่อนู่นนี่นั่นนะพี่ชุด snow อยู่ไหน พี่บอร์ดพระจันทร์อยู่ไหน พี่สนับแต่งงานอยู่ไหน พี่ไม่ขายของไม่ขายของให้เซิร์ฟเลยเหรอได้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 ครับหลายวันนี้วันนี้วันนี้จะมารีวิวนะครับ ชุด snow นะครับกับบอร์ดพระจันทร์เสี้ยวนะครับนะต้องสายเติมเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีได้ถามว่าพี่แล้วมึงเอาชุดมาจากไหนอ่ะแน่นอนครับ ยืมเพื่อนมาแต่ตรวจสอบไม่ได้เข้าใจไหมจบนะไม่งั้นกูสั่งตรวจสอบมึงนะ <laughs> ก็ชุดยืมเพื่อนมาจริงๆฮะนะเดี๋ยวรีวิวเสร็จก็จะคืนเขาแล้ว วันนี้ผมก็จะมาพูดนะครับ ว่าวิธีพี่หาจากไหนพี่ต้องเติมเท่าไหร่เนี่ยเออถึงจะได้มานะชุด snow ก็จะเท่ประมาณนี้นะครับ มีชุดผู้หญิงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนะนี่นะครับนี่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 ยังเท่นะครับ เป็นเจ้าชายมาจากดวงจันทร์นะครับนะชุด snow ถาวรนะครับ ชุด snow ถาวรกับบอร์ดถาวรนะครับอารมณ์เหมือนขี่พระจันทร์เลยก็ขี่พระจันทร์นั่นแหละ bro นะครับมันจะมีเสียงด้วยมันจะมีเสียงวือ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 ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีปะวะมีปะวะไม่มีอ่ะมันจะมีเสียงวือวือวือด้วยนะนะครับเสียงแบบเสียงเหมือนชุดอ่ะเหมือนเหมือนเสียงออกมาจากชุดนะครับอย่างเท่อะอย่างเท่อะผู้หญิงจะเท่กว่าวะผู้ชายก็จะลมเหมือนแบบเจ้าชายอะนะครับนะโอเคครับไปนะครับชุดนี้ขายที่ไหนครับพี่นะครับแน่นอนครับเราต้องไปที่ตลาดครับนี่เราต้องไปที่ตลาดนะครับนี่กูขี่บอร์ดเลยนะครับกูขี่บอร์ดเลยนี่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 นะครับชุดนี้นะครับจะอยู่ที่นะครับร้านนะครับโปรโมชั่นตรงนี้นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับผู้หญิงตรงนี้นะครับผู้หญิงตรงนี้นะครับนะผู้หญิงตรงนี้นะครับจะมีราคานะครับอ่ะเพื่อนๆสงสัยพี่ไอไอคูปองเนี่ยไอคูปองสีแดงเนี่ยนะครับมันมันขายใบเท่าไหร่นะครับตีไปเลยว่าใบละสองบาทนะครับตีไปเลยว่าใบละสองบาทนะครับชุด snow ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่กดกับแม่ค้านะครับผมไม่มั่นใจนะว่ากดเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆมากดกับแม่ค้าก็ได้นะนะครับน่าจะถูกกว่านะครับนะกดกับแม่ค้าได้นะครับคูปองชุดนี้นะครับชุด snow นะครับจะอยู่ที่นี่นะครับชุดถาวรนะนะครับอยู่นี่อยู่นี่นะครับอยู่ที่แม่ค้าโปรโมชั่นตรงนี้นะครับนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นกล่องบอร์ดจันเซี่ยวนะครับกล่องบอร์ดจันเซี่ยวนะครับผมซื้อไม่ได้เท่จังนะครับนี่นี่นี่บอร์ดจันเซี่ยวนะครับเอ่อยืมเพื่อนมา ก็นะครับบอร์ดก็บอร์ดพระจันทร์ก็อยู่นี่นะครับบอร์ดถาวรนะครับนะบอร์ดถาวรนะครับแล้วก็จะเป็นชุดเออจะเป็นอาวุธนะครับอาวุธทับแต่งงานนะครับจะเป็นอาวุธโซล่านะครับอาวุธโซล่าเดี๋ยวผมกดดูได้ปะนะครับอยู่นี่นี่นะครับ Wedding Custom นะครับก็จะต่างกันไหมไม่น่าต่างกันมากนะครับต่างที่พาวเด็กปิ้นแค่นั้นเองนะครับนะอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยแล้วก็จะเป็นพวกอาวุธทับนะครับอาวุธทับ random อยู่ตรงนี้นะครับเจ็ดวันนะ นี่อยู่นี่นะครับกล่องวุ้นร่อนหนก็มีนะครับแล้วก็ตีรวมๆแล้วกล่องนี้น่าจะ หนึ่งพันนะครับกดกับแม่ค้าไม่มั่นใจกล่องนี้แปด สอง สิบหกพันหกครับบอร์ดอันนี้นะนะครับต่อมาครับเป็นอาวุธแต่งงาน หนึ่งพัน ก็จะ สองพัน นะผมว่าผมว่าสำหรับ สองพัน แล้วเป็นถาวรเนี่ยมัน มันน่าจะ ออร่ามันน่าจะเท่กว่านี้ไหมนะ คุณคิดว่าออร่ามันเท่กว่านี้ไหมมันน่าจะมีออร่าเท่กว่านี้นะผมว่านะครับนะสำหรับสำหรับทับราคา หนึ่งพัน นะครับ นะครับ นะน่าจะมีออร่าเท่กว่านี้เทียบกับนะครับเทียบกับหมัด หมัดอันนี้แล้วอ่ะนะครับมันน่ามันน่าจะทำออร่าประมาณเนี้ยนะครับน่าจะทำน่าจะทำออร่าประมาณนี้แหละผมไม่รู้แหละออร่าจะเป็นยังไงนะน่าจะแบบมีออร่าหน่อยอ่ะนะครับน่าจะเป็นออร่าแบบเฮ้ยเชื่อ ราคาหนึ่งพันอ่ะนะครับนะก็เออเดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงเอานะครับก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสงสัยพี่ชุดสโนว์อยู่ไหนพอดีมี เอฟ ซี มาถามพี่ชุดสโนว์อยู่ไหนอะราคาเท่าไหร่อ่ะนะครับนะก็นี่ก็กดให้ดูแล้วนะครับนะใครสงสัยยังไงอีกก็ถามเข้ามาได้นะครับนี่เท่เกินนะครับหล่อเฟี้ยวเงาะนะครับ นะครับเท่จัดอ่ะ พอดีพี่เท่จัด ก็ทิ้งไว้แค่นี้ละกันนะครับวันนี้มาขายของนะครับ <laughs> นะก็อย่าลืมชุดสโนว์นะครับกล่องบอร์ดจันเซียวนะครับแล้วก็อาวุธทับแต่งงานนะครับ เออก็ทำคลิปเสร็จก็เดี๋ยวจะไปคืนเขาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปคืนเขาแล้วนะครับนะเศร้าใจจังเลย ไป เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย